สวัสดีค่ะ แม่แอนเออกายทำอะไรอยู่ครับ
เล่นสเก็ต
เล่นสเก็ตอ่ะดูดิโอ้วันนี้นี่น้องกายกำลังฝึกเล่นสเก็ตอยู่นะคะ ลีลาจะเป็นยังไง จะเป็นยังไง โอ้ ยังไงหลังนั้นดิ อ่ะเดินมา เดินค่อยๆเดิน จับมือหมามาอ่ะ เอ้ยกาย เป็นไง ได้เรื่องไหม <laughs> ตอนนี้คือกายต้องบอกว่าเป็นการเล่นสเก็ตครั้งแรกนะคะ ฝึกเอาไว้เพราะว่า
ครั้งที่สองแล้ว
เอาเอาโอเค โอเค
เมื่อวาน เมื่อวานหนูเล่นไปแล้ว
อ๋อเหรอ อ้าว เมื่อวานเล่นตอนไหน เมื่อวานกลับจากพัทยา
เมื่อวาน
เมื่อวานมึงกลับจากพัทยาไม่ได้เล่นเลยกายเล่นตอนไหน อ่ะดูดู รองเท้านี่ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ มาซื้อให้ตั้งนานแล้ว ค่อยๆเดิน แหมสองขายังแย่เลย สองขายังแย่เลย มาม่าแล้วตกใจแทนเนี่ย อ่ะ มาเดินมาหามาม่ามา มา
อ่า ไปล่างนี้หน่อย
คือพื้นตรงนี้ต้องบอกว่าตรงนี้มันทางเดินลาดขึ้นด้วยก็เลยจะยากนิดนึง ฝึกไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฮาร์เบอร์แลนด์กัน เขาจะมีเปิดโรลเลอร์แลนด์กัน เล่นโรลเลอร์เบดคือถ้า ถ้า <laughs> ถ้าเล่น ถ้าเล่นสเก็ตได้ โรลเลอร์เบดก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ใช่ไหมกาย แต่ว่าจะบอกว่าแม่แอนขอขอ bye นะคะ กีฬาประเภทนี้ เดี๋ยวขอทำธุระก่อนน้องกายถ่ายไปนะ ดูดิกายจะไหวไหมเกาะราวตากผ้าเดินเล่น <laughs> ไปไหนแล้ว ทำไมมามุดอยู่ตรงนี้ เอาจักรยานด้วย โอ้โห สเก็ตอย่างเดียวให้รอดก่อนไหม กายออกมาก่อนเร็ว <laughs> เดี๋ยวจะดูคนหงายหลัง น้องกายไม่ไหวหรอก วันนี้มาม่าหยิบจักรยานให้ อ้าวอ้าว <laughs> ตูดกระแทกจ้ำบะเลย <laughs> ออกมาลูกมาม่าทำให้ ออกมามาม่าทำให้
ทำเอง
จะเอาทั้ง
เอา
สเก็ต จะเอาทั้งจักรยานจะไหวไหมกายเอ้ย
ว่า
<laughs> มาม่าละเชื่อเลย
เราเป็นผู้ชายเราเอาได้
ไว้
อ่ะเอาไหวก็ออกมามามาไม่ช่วย จะให้ช่วยไหม จะให้ช่วยไหม
ช่วยช่วย
<laughs> ไหนดูหน้าตาหน่อยสิ
ช่วยช่วย
โอ้ยไงหลัง เอาออกมาทำไม
ปัน
ปั่นด้วย ใส่สเก็ตปั่นเนี่ยนะ
อือฮึ
อ่ะมามาหิ้วไปก่อน ไหนเดินมาให้ให้ดูสิว่าเดินได้จริงหรือเปล่า อ่ะ เดินมา โอ้จะได้แล้วนี่ จะได้แล้วนี่ สรุปเอาไง สเก็ตไม่ work ใส่รองเท้าสเก็ตปั่นจักรยานมันซะเลย มองปังอีกมองไปข้างหน้าไม่ต้องมองมาทางนี้เดี๋ยวโดน ใส่รองเท้า
เดี๋ยวป้าติ๋มบอกว่าไง
อ่ะป้าติ๋ม
เดี๋ยว
train แล้วค่ะ
เนี่ย อันนี้วางไว้อย่างนี้ใช่ไหม ข้างนี้ก็ต้องอย่างนี้ เวลาน้องกายปั่นให้สุดอย่างนี้เลยอ่ะโอเคไปไป
อย่าขึ้นเนินนะ อย่าขึ้นเนินนะ โอเค ไป
ไปตรงนู้นมองข้างหน้าไม่ต้องมองอะไร ไปตรงตรงตรงไป ตรงไป
ใครจะเชื่อบ้างว่าน้องกายเพิ่งจะปั่นจักรยานเป็นนะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้อยู่บ้านนี้ ไม่มีที่ให้ปั่นจักรยาน และแม่แอนก็พาเที่ยวตลอด ไม่มีเวลาแบบมาวิ่งเล่นอะไรแบบนี้ ปิดเทอมนี้เลยได้โอกาสนะคะ
ตรงตรงมองมองข้างหน้าอย่างเดียวปั่น
<laughs> วันนี้มีเทรนเนอร์เยอะ เทรนเนอร์อยู่ตรงนั้น
อ่าตั้งขาตรง
ได้ไหมได้ไหม
อาปิดนั่นไม่เอา
bye bye ก่อน ไม่เล่นสเก็ตแล้วเหรอ ไม่เล่นสเก็ตแล้วเหรอครับ
บ๊ายบาย
ยังจะถ่ายอยู่ไม่ bye bye อะไรไอ้ไม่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 เล่นสเก็ตแล้วเหรอ
No no
ฮะ
no no
<laughs> ภาษาอะไรอ่ะปั่นอีกปั่นอีก
ยา
แม่แอนก็ยืนรอนี่นะคะ น้องกาย ให้ดูดูน้องกาย น้องกายปั่นมาหามาม่าเย้ น้องส่วนน้องเกรซเนี่ยไม่ต้องถามหานะคะ น้องเกรซเมื่อกี้เล่นแล้วพักเหนื่อยอยู่ในบ้านแล้วค่ะ เรามาดูกันดีกว่า นี่มีนกมะดูนะมะกาไม่ใช่มะกะมะดูหายไปแล้ว นี่มะกาตัวใหม่ มะกา มะกา มะกาแอบงงนี่ค่ะ นี่นกมะกานะ มะกาเนี่ยพันธุ์ African Grey นะคะ มะกาลูก มะกา มะกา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 มีนกขุนทองด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่พาไปดูนกขุนทองนะ นี่เห็นไหมใครเห็นนกขุนทองไหมคะ นกขุนทอง ทองเอ้ย ทองจ๋า ทอง ทองจ๋าทองทำอะไรอยู่ ทองกินข้าวเหรอลูก ฮะ ทองกินข้าวเหรอ นี่อ่ะ ตัวนี้มันมาสนใจนะคะ มาบอกว่ามาทำอะไรใกล้ๆกรงมันนี่ค่ะ เล่นหน่อยลูก เล่นหน่อยลูก ด้วยความที่คือมันเป็นนกของอาม่านะคะ มันก็จะไม่ชินแม่แอนเท่าไหร่เนี่ย พอมาใกล้ๆกรงมันก็จะแบบว่ากระดึบกระดึบคลานตามมาใกล้ๆใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก เนาะ ทองก็ นี่ ทอง ทองจ๋านี่ทองกับมะกาอยู่ในในเฟรมเดียวกันเลยนะ <laughs> น้องกายไปถึงไหนแล้วเนี่ย น้องกายไปถึงไหนแล้ว อ้าว กายเข้าบ้านแล้วเหรอลูก กายเข้าบ้านแล้วเหรอครับ กาย <laughs> น้องกายเข้าบ้านไม่พูดไม่จาไม่รู้ไม่ชี้กับใครแล้วเนี่ยอะ เลิกเล่นแล้วเหรอครับลูก
ใช่ใช่
อ่ะเหรอเลิกเล่นแล้วเหรออ่ะ bye bye เพื่อนก่อน
ใช่
bye bye โอ้ตกใจเดินดีๆ
บาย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 
bye bye ครับ
บายบาย